ผมรอดได้ไงอ่ะ เฮ้ยผมรอดได้ไงอ่ะ ไม่ถามจริง ไม่รอดเหรอเนี่ย ทุกคนผมเจอปืนใหม่จากสงครามโลก จำไว้ว่ามันเป็นพื้นที่แคบที่เราโดนเทรดได้ตลอด ตัวสองตัว อู้สามไม่ไหวว่ะคือผมคิดถึงการเล่น map แบบ Battle Royale มากนะผมโคตรเบื่อ map เล็กเลยตอนเนี้ยแต่แบบมัน map ภาคสามแม่งหมากว่าภาคสองอ่ะใครรู้สึกผมว่า map ภาคสองที่ว่าหมายังสู้ map ภาคสามไม่ได้ <laughs> แม่งบ้า ดับเบิลยู ดับเบิลยู อี เพื่อนผมอะ หากคุณกำลังมองหาร้านเติมเกมราคาถูกมาที่ Termcodgame เติมโค้ดเกมรับเติม Cp Call of Duty ในราคาที่ถูกกว่าเติมเองนะครับตอนนี้ทางร้านจัดโปรลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะครับรีบไปจัดด่วนๆราคาดีมากแล้วก็อย่าลืมตอนใช้บริการใส่โค้ด TGHAWKEZ ด้วยนะครับได้ส่วนลดพิเศษด้วยนะนอกจาก Call of Duty เนี่ยก็มีเกมอื่นอีกมีทั้งเกม Free Fire อาร์ โอ วี Valorant Overwatch อัปเดตซีซั่นสี่เข้าเกมแล้วนะครับเติมผ่านร้าน Termcodgame ได้ราคาถูกกว่าเติมเองเช่นเคยนะครับตัว Black Sale เนี่ยถูกกว่าเติมเองเกือบสามร้อยบาทเลยนะครับใครสนใจติดต่อได้ที่ Termcodgame เติมประหยัดเติมถูกเติมเร็วนึกถึง Termcodgame ครับผมเอ้ยเรามากับนักมวยปล้ำหญิงเหรอเนี่ยโอ้โหซีซั่นห้าเข้าแล้วครับทุกคนวันนี้ผมจะมาโดด map ที่คิดถึงมากๆอีก map หนึ่งแต่อาจจะมาไม่หมดทั้ง map นะครับแต่มาในส่วนของพื้นที่นะครับก็คือ Superstore นั่นเองเอาวะมาแค่ส่วนเดียวก็เล่นนะครับผมเพราะว่าคิดถึง map ภาคหนึ่งไม่ไหวแล้วเร็วๆดีนะทุกคน Verdansk กลับมาแน่นอนนะครับ วันนี้เราไป warm Superstore ก่อน มุมไหนดีวะเนี่ยเฮ้ยไม่ได้เล่นแบบตรงนี้เป็นปีเฮ้ยทำไมหน้าตามันไม่เหมือนเดิม เราปืนก่อนเลย เฮ้ย เฮ้ยทำไมผมวิ่งไม่ออก ปาดปาด เฮ้ยมั่วมั่วมั่วนี่มั่ว หวานเจี๊ยบเฮ้ยเฮ้ยเชี่ยไปกด เอส ซี เอาได้เฉย ป้อง เราเอาสองไง คือเราโลภ เฮ้ยใครมาหลังวะ ป้องนะป้องนะ ใส่ขาดนะใครวิ่งมา ไปไหนแล้ววะ มานี่เอาไส้ขาดนะ ถึงหน้าเราขวามือเจอ <laughs> นัดแรกไปโดนเรียกได้ว่าวองกันแบบสนุกแน่นอน คือผมคิดถึงการเล่น map แบบ Battle Royale มากนะ ผมโคตรเบื่อ map เล็กเลยตอนเนี้ย แต่แบบมัน map ภาคสามแม่งหมากว่าภาคสองอะใครรู้สึกผมว่า map ภาคสองที่ว่าหมา ยังสู้ map ภาคสามไม่ได้ วิ่งไปมีแต่ตึก เฮ้ยป๊าบเฮ้ยหลังยิง วู้ข้างในมี ขอตัวนี้ก่อน โอ้โหเฮียปืนพกอะไรวะเนี่ย fire rate มันนรกจังวะ แล้วเราไปตามมาอย่างรวดเร็ว เฮ้ย เสียงอะไรเยอะแยะไปหมด เฮ้ยเพื่อนผม เพื่อนผมโดน เอาน้องไปช่วย เฮ้ย อ่า reload เสร็จตัวนั้นขึ้นพอดี อ่าฮ่าเจี๊ยบ ตัวนั้นมีคนซ้ำให้ โอ้โห ตอนนี้จังหวะดีดีขอปืนดีๆหน่อย โอ้โหลูกซอง แล้วลูกสลักด้วย อุ้ย เอส ซี จี ทุกคน ผมเจอปืนใหม่จากสงครามโลก อุ้ย recoil โคตรดี แต่ต้องบอกกันนะว่าตอนไอ้ Vanguard อะปืนเนี้ยผมใช้เยอะสุดละ เป็นปืนเดียวที่เล่นแล้วรู้สึก แม่งมัน คือทรงมันเท่สุดแล้วนะ ผมชอบกว่า Garand อีกอะจริงปะ Garand เอ็ม ทู ที่แบบเสียงกริ๊งเท่ๆ ยังไม่เท่าลูกส่งปืนนี้ เอาออกมาปาด เชื่ออยากได้เลย เดี๋ยวรอเก็บ battle pass ก่อนนะทุกคน โอ้โห นี่คือปืนในอุดมคติของผมนะครับ ว้าวว้าวว้าวเชื่อโคตรแรง แนบรอ นิ่มๆแอน ตัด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 ไม่ออกไอ้ โอ้ แบบเล่นสายใจเย็นทีไรไม่มาสักที มาจนได้ อุ้ย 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 Reloading ผมรอดได้ไงวะ เหมือนตัวที่ตามมาตัวที่สองอะ ไม่ใช่เพื่อนมัน ว้าวว้าวว้าว ที่โฮมไรเดอร์โคตรคม มันโผล่มาแบบ แป๊บเดียวเอาผมแบบก่อหายอะ ไม่ค่อยเล่นครับ เราอยู่คนเดียวในนี้ เราต้องจำไว้ว่ามันเป็นพื้นที่แคบที่เราโดน trade ได้ตลอด ตัวสองตัว โอ้สามไม่ไหววะ ศูนย์สี่สิบ โหนรอดมันหัว เชี่ยปืนแม่งเท่งวะ เหมือนมันเป็นโมเดลแบบ ทันสมัยด้วยปะโมเดลแบบ modern หน่อยอะ ใครลงบนหัวกูจัง โอ้โหมีกี่ มุดก่อนมุดก่อน สายมุด เฮ้ยใครอะเพื่อนเหรอ แม่งเห็นตัวกล้ามกูตกใจเลย เวน ข้าว เอาให้แล้วเพื่อน ใครทำนาย บอกมา ซ้ายมา พยายามอย่าเคลื่อนไหวเยอะผม บนมี เฮ้ยเอ้ยแม่งยืนทับเพื่อน เลยหน่อยเพื่อน เฮ้ยวิ่งตามมาไหม reloading หาของเล่นกันแฟตโอเค บนเหมือนมีเลย เดี๋ยวโดนเล่นในเนี้ย เล่นในนี้เราต้องเล่นอย่างนี้จริงๆนี่คือ SuperStore ครับ อย่าซิ่งเยอะ อย่าฝืนเขาเรียกว่าอย่าฝืน เฮ้ยมาตัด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  งูสองตัวสองตัว รอเพื่อนเกิดก่อน หนึ่งป่าลอกซ้ายอย่างรวดเร็วครับผม มันจะโดดมาคู่แน่นอน หนึ่งสอง ไม่ออก นึงนะ ขอฟาร์มปืนก่อน อุ้ย ออกครับ ออกครับออกครับเพื่อนมาตามมาแล้วครับ แล้วเราก็ป่าอีกหนึ่ง มีตัวมาซ้อนให้วะใครไม่รู้ หวานเจี๊ยบ โอ้ยมองไม่เห็นเนี่ย แบบผมจะ ผมอยากจะหมุนออกนะแต่แบบอืมไม่รอดว่ะเจอปืนเชี่ยนี่รอบนี้เรามากับทีมว่ะ นะครับมีแคนทงแคนแท็กมาด้วยกันอย่างเงี้ย รับรองว่า เขาแตกให้เราแน่นอนเฮ้ย ไอ้กาจูโฮมี เออตามเพื่อนผมกูตามเพื่อนมึง ไปแล้ว แม่งเยอะแน่นอนข้างบน วู้ฮู้ช่วยข้างล่างก่อน หาปืนเล่น ตึ๊บตึ๊บตึ๊บเบลตี้สวยงาม อุ้ยอันนี้ก็ปืนใหม่ โอเคเมื่อกี้เราได้ เอส ซี จี อันนี้เราลองปืนใหม่มาเอาไฮเลิร์ดเดี๋ยว ไปครับ ซิงต่อไม่รโอ้ โทษทีเพื่อนจังหวะนี้แบบ เห็นใครกูแตะไปก่อน เดมเดมเดม เอากำลังอ้อมให้
โทษทีโทษทีช่วยไม่ได้ เอาอีกตัวหนึง
ผมรอดได้ไงอ่ะ เฮ้ยผมรอดได้ไงอ่ะเฮ้ยถามจริงเฮ้ยรอดเหรอเนี่ย ไอตัวนั้นน่าจะเซลล์ละ โอ้ reload เท่ด้วย เรมเบอร์ โอ้ตัวนั้นผมไม่ได้วะ ขอตัวบนกัน มิสเตอร์โกร ช่วยเราเพื่อน โอ้แสดงว่าไมค์เมื่อกี้ผมช่วยเพื่อนนะเนี่ย เมื่อกี้มี hit mark ไมค์ใต้ตีนมี เสียงจกรอไปกัน โอ้นี่เล่นผมเล่นโคตรชัวร์เลยนะแบบเช็คแม่งทุกมุม ไม่มีใครจะเล่นชัวร์เท่านี้แล้ว ปับปับปับขวามี หัวนี่วะ เฮ้ยขึ้นข้างบนคนเดียวนี่เหมือนฆ่าตัวตายอะ โหลดเอามาแล้ว โอ้โหยังแรงอยู่ถึงแม้จะโดน nerf อ้าวเพื่อนนี่อยู่นี่หว่า ข้างหลังเพื่อน โหลดเอาก่อน โหลดอยู่ข้างบน ปั๊บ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  โอ้ยเพื่อนเรารอข้างบนเป็นล้านเลย หวานเจี๊ยบเลยเพื่อนเฮ้ยข้างล่างยังไงอยู่ไหนวะ เจอไม้ร้อยเมตรอุ้ยเฮีย ปืนข้อวะสองเม็ดล่วงเลยอ่ะ ขอบคุณเพื่อน แต่งตัวเหมือนแมนโดโรเรียนเลยไปเลย เอามาช่วยแล้ว ไอ้กาจูโฮมี่ <laughs> หลังเข้าว่ะ อะไร มาครับตามมาเพื่อนๆ ผมนำให้เอง ในไฟนี้ โอ้ยปืนอะไรอ่ะ โอ้ปืนคู่ ไม่โคตรซิ่งอะผมแบบเป้าหลุดเลยอะ ดวนครับปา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  <laughs> แม่งบ้า ดับเบิลยู ดับเบิลยู อี เพื่อนผมอะ เดอะล็อกมาเฉยเฮ้ยไอ้คนเล่น Warzone นี่มันเป็นอะไรหมดแล้ววะ มันยังมันยังดีกันอยู่ไหมเนี่ย เราลงด้วย แต่ก็ยังดีที่พวกนายไม่ตายเราก็ได้ลงมาซิ่งเรื่อยๆเราก็เอาเกาะ ไปครับ แล้วละเอาแชมป์แรก SuperStore มาเล่นก่อน เพื่อเป็นเลิกงานเลิกงานยามดีนะครับในการรอเวอร์ดันกลับมาเฮ้ย ใครทำเพื่อนผมอีกอะ มันจะมากไปแล้วนะ อุ้ย เฉียดหัวก่อแตกอะ ตัวนั้นลงมาใหม่ก่อสองเม็ดเดียว ก่อแตกเลย คือ SuperStore ถ้าเราลงไปเล่นคนเดียวข้างล่างอะจะโคตรยากเลยไหม มันต้องเอาเนี่ยไอ้สี่คนที่อยู่ข้างบนเนี่ยลงไปเล่นด้วยกันอะ <laughs> อย่างตอนตา เอส ซี จี เนี่ยผมต้อง ค่อยๆค่อยๆแบบค่อยๆจาดจาดเลยอะครับผม ลงมาหา หาเหยื่อหาอะไรข้างล่างดีกว่าโหไอ้มุมนี้ มุมอร่อย ข้างหน้ามี ตาเอ๋ ตาเอ๋ เพื่อนมันเยอะจังวะ ครับอย่างที่ผมบอกไว้ ในตรงนี้เราจะโดนเทรด โอ้เก็บสี่อ้าวที่สุดท้ายแล้วเหรอโอ้เราลงมาหาตั้งนาน <laughs> เหลือตีเดียว จี จี ครับผมโบแชมป์แรกของ SuperStore มาจนได้ ไปแล้วครับโอ้โหไหลหลุมแล้วเนี่ย Let's go.